สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม สวัสดีแฟนๆชาวไทย แฟนๆชาวเกาหลีนะครับผมบิวกิ้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในงาน Seoul Thai Festival 2022 นะครับผม งานเทศกาลไทยที่จะชวนทุกคนมาสนุกแล้วก็ส่งต่อ moment ดีๆของเมืองไทยที่หลายคนเนี่ยอาจจะคิดถึงนะครับผม ให้ขึ้นมา pop up อยู่ตรงหน้านี้เลยครับผม ก็ผมเชื่อว่า ทุกๆคนนะครับผมคงคิดถึงเมืองไทย แล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่เคยอยู่เมืองไทย หรือว่าเคยเดินทางมาเที่ยวเมืองไทย ก็กำลังรอช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ที่จะกลับเข้ามาเที่ยวแล้วก็เข้ามาเยี่ยมเยียนเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับ ก็ผมเชื่อว่าความรู้สึกของพวกเราทุกๆคนก็คงไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยครับ ก็สำหรับใครที่คิดถึงกันนะครับ ก็ส่งข่าวส่งคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมเชื่อว่า ข้อความของทุกๆคนเนี่ยคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดเลยครับผมอยากให้ moment ดีๆแบบนี้ได้ถูกส่งต่อออกไปอีกเยอะๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชมรายการนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว ไปฟังเพลงแรกกันเลยดีกว่าครับ
สิ่ง ต่างๆที่ทำลงไป ที่เคยทำให้เธอเสียใจ และทำให้มีน้ำตา อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า ช่วงเวลาที่เธอหายไป ทำให้ฉันเข้าใจความหมาย You are my everything. You are my everything. ในวันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าเธอนั้นมีค่ามากมายมากกว่าสิ่งไหน You are my everything. ใจยังรอเธอ เสมอไป กลับมาหาฉันได้ไหม ให้รักเราเป็นเหมือนเดิม แม้ว่าเวลาจะนานและผ่านเลยไป เธอยังอยู่ใน หัวใจ ไม่เปลี่ยนไป จนวันสุดท้าย You are my everything. You are my everything. ในวันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าเธอนั้นมีค่ามากมายมากกว่าสิ่งไหน You are my everything ที่ทำลงไป ฉันเสียใจ ถ้าหากย้อนมันกลับไป จะไม่ให้เธอจาก ไป ใครเล่าเลยจะรู้ว่าความรัก แม้แรกเจอต่างคนไม่รู้จัก แต่ปักใจเพียงครั้งเดียวติดในใจชั่วกาล ยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ ลบเรื่องราวอดีตที่เรารัก เธอคือความรักแท้ที่ฉันหามาเนิ่นนาน แต่ความรักดูเหมือนเลือนลางปลายทางไม่เป็นดังใจ และถ้าจะให้เราพบกันใหญ่ต้องกีดกันเราให้ไกล กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม ในตอนจบสุดท้ายนิยายรัก มักให้คนห่างไกลได้ย้อนกลับมาเพื่อพบเจอ บอกรักเธออีกครั้ง แต่ความจริงของฉันรักเราคงเป็นไปดังนั้นไม่ได้ พยายามแค่ไหนไม่มีทางใดที่เราจะใกล้กัน กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์มากเลยนะครับผมที่ทยอยส่งเข้ามาให้กำลังใจกันตลอดเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อตอนก่อนเริ่มรายการเนี่ยเรามีเกมสนุกๆจากกล่องสุ่มนะครับผมมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทายกันว่าเพลงที่ผมจะร้องเป็นเพลงที่2ในวันนี้เนี่ยคือเพลงอะไรนะครับซึ่งก็ได้เฉลยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคำตอบที่ถูกต้องก็คือเพลง
กีดกันนั่นเองครับผมก็เพื่อนๆคนไหนที่ร่วมสนุกแล้วก็ได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับผมทีมงานเราก็จะทำการติดต่อพวกคุณกลับไปนะครับผมแล้วก็ส่งของรางวัลชิ้นพิเศษที่ผมเนี่ย เลือกเองกับมือด้วยนะครับผมก็ของรางวัลชิ้นนี้เราแจกให้ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวเกาหลีเลยนะครับก็ วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนของคนไทยนะครับส่งความคิดถึงไปให้ พี่น้องคนไทยที่อยู่ที่เกาหลีนะครับแล้วก็เพื่อนๆชาวเกาหลีทุกคนนะครับผมก็อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าออกจากบ้านเนี่ยอย่าลืมดูแลเรื่องความสะอาดด้วยนะครับผมครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็นอกจากผมแล้วเนี่ยเรายังมีสาระดีๆรายการสนุกๆรอทุกคนอีกแน่นๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เรามีนัดกัน ผมบอกนิดนึงว่าเพลงที่อยู่ในโชว์ของพรุ่งนี้เนี่ยจัดเต็มเพื่อทุกคนแบบแน่นๆแน่นอนครับผมแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้ที่นี่ครับ Seoul Thai Festival 2022 นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ